ยกเคสมาเล่า EP สอง วันนี้เป็นเคสของคุณบีค่ะ นามสมมุตินะคะ คุณบีทักเข้ามาสอบถามกับทาง Refinn ค่ะว่า ตอนนี้คุณบีอายุอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปี เป็นพนักงานบริษัทรายได้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ปัจจุบันมีหนี้บัตรเครดิตอยู่ สอง ใบ รวมแล้ว เจ็ดหมื่น บาทนะคะ และมีหนี้รถอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทด้วย สนใจจะขอสินเชื่อรวมหนี้ไม่แน่ใจว่าทาง Refinn สามารถช่วยได้ไหม ถ้าเพื่อนๆฟังมาตรงนี้แล้วค่ะ รู้สึกว่าเหมือนกับสิ่งที่เรากำลังเจออยู่เลยไหมคะ ลองคิดตามนะคะว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง แต่ก่อนที่พี่หลินค่ะจะเฉลยว่าเคสนี้คุณบีตัดสินใจยังไง พี่หลินให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนไม่รู้ค่ะว่าถ้าเราขอสินเชื่อรวมหนี้แบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเช่นรถยนต์จะได้สินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยที่น้อยกว่าสินเชื่อแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ ในเคสของคุณบีพี่หลินแนะนำว่าให้รีไฟแนนซ์รถยนต์และขอวงเงินกู้เพิ่มเพื่อปิดหนี้ค่ะ เพราะนอกจากคุณบีจะได้รับเงินก้อนเพื่อไปปิดหนี้บัตรเครดิตแล้ว คุณบียังได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าการขอสินเชื่อรวมหนี้แบบสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สุดท้ายคุณบีตัดสินใจสมัครรีไฟแนนซ์รถยนต์และขอวงเงินกู้เพิ่มผ่าน Refinn ค่ะ คุณบีบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าสามารถขอสินเชื่อรูปแบบนี้ได้ด้วย เพราะเข้าใจมาโดยตลอดถ้าเรามีหนี้หลายก้อนคงทำได้แค่สินเชื่อรวมหนี้แบบเดียวสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาคล้ายๆคุณบีอยู่สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ Refinn ช่วยคุณประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นล้านประหยัดเวลาได้เป็นปี สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว พี่หลินขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ที่กำลังเป็นหนี้และปลดหนี้ได้เร็วๆนี้นะคะ Refinn ตัวช่วยคุณปลดหนี้
Refinn อยากเห็นคนไทยลดภาระหนี้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น